พาเด็กๆเดินเล่นมะหวาน
แล้วเอฟังอย่างแล้วแม่ไม่ตอบอะไรเนี่ย
จะไปไหนคะ
ไปดูวัว สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะพาหนูไปดูวัวค่ะ
งัวใครคะ
วัวพี่ปอย
กับงัวใคร
วัวหนู
ใครเลี้ยงให้ลูก
ป้าอำกับพี่ผาว
สวยไหมคุณ
ยังไม่กัน
อีลาขับรถริมทางเด้อลูก รถแล่นไม่เด็ด พากันแอบแอบ อันอะตอมเมื่อขับรถจักรยานเป็นละติ
ครับไปแล้ว
เหลือแต่มาปาง หันได้มาปางเนี้ย
ลาครับมือเดียวก็ได้
ตีปาดก็เก่งแท้
หนูกลัวบัว หนูกลัวหมา
<laughs> ย่างไปน้ำไม้ปัง พาเด็กๆมาดูงัว ไหนงัวลูก พาไปดูดิมันออกลูกหรือยัง มันใกล้ออกหรือยังลูก
หนูนึกว่าหูมันมีสี่หูซะอีก
<laughs> โอ้มันก็มีสองแล้วลูก
แต่มันมีเขานี่
น้ำหวานหยานงัวบ่ลูก อีหลายหยานบ่ กินเยอะๆจะได้โตเหมือนน้ำหวานเห็นไหม น้ำหวานเป็นน้องโตกว่าหนูแล้วอีหลายอย่าเฮ็ดจังสันลูก เดี๋ยวแขวสิหลุด ใส่งัว
แม่กรงนกอะไรเนี่ยทำไมไม่เห็นมีนกเลย
นกไม่มีแล้ว
ตอนแรกมีนกเหรอ แล้วทำไมมันไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วลุงเอาไปปล่อยแล้วมั้ง
โอ้ยแม่ อันนี้อะไร
เกลือแร่
เกลือแร่อันนั้นก็เกลือแร่แม่ทำไมอันนั้นมันกลมไม่ออกสี่เหลี่ยมเลย
ใช่ ก็งูมันเลียลูก
อันนี้มันออกสี่เหลี่ยมอันนั้นกลมไม่ออกสี่เหลี่ยมอันนี้กลมออกสี่เหลี่ยม
อันนี้งัวไม่ค่อยเลีย
ส่วนอันนั้นมันอร่อยงัวก็เลยเลียเยอะใช่ไหมคะแม่
อืม ใช่ค่ะน่ะ
นี่ฉัน นี่อะไรนะ
ใกล้ออกยังดูดิ อันนี้งัวใครอั
ดูงัวตัวนั้นสิ
นนี้ของพี่ปอย
แม่ทำไมงัวตัวนั้นเขาเล็กจังเลย
อืมนั่นของหนู
เขาเล็กของหนู
อืม
มันไม่มีชื่อ
เนาะ
ใช่ไหม
หนูก็ตั้งชื่อหนูจะให้ชื่ออะไรนะ
หนูคิดชื่อก่อน ถ้าคิดชื่อไม่ถูกใจแม่ก็อย่าว่าหนู
แม่มันชื่อเขาบี้ นะแม่มันตัวดำแดงนะ
ตั้งชื่อมันว่าบีไหม
แม่ชื่อบี้
เขาล่ะ
แต่ว่าลูก เขาบี้นั่นแหละลูกยังไม่มีชื่อ ลูกเป็นตัวผู้
หนูจะตั้งชื่อว่าบี้
ไม่แม่มันชื่อบี้แล้วลูกอะ
เขาบี้
ก็แม่ชื่อเขาบี้แล้ว
หา
ลูกต้องชื่ออื่นลูกเป็นตัวผู้
บี้ เบ
บี้
ล่ะ
เป็นชื่อตัวเมียนั่นน่ะ
แม่อันนั้น มันเป็นตัวเมียหรือตัวผู้หญิงอ่ะอันที่เอาหัวพับไปที่ตัว น่ะ
ตัวผู้
น่ะ
ตัวนอนอยู่ตัวผู้นะ
ตัวลูกอ่ะที่ไม่มีภูเขาเลย
อันนี้หนูบอกว่าหนูเดาดิว่ามันจะออกลูกตัวเมียหรือตัวผู้
แม่จ๋าโตที่เป็นลูกที่ไม่มีเขาอ่ะมันเป็นตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชาย
ตัวผู้
ผู้ชาย
ใช่
ทำไมมันเหมือนผู้หญิงจังเลย
<laughs> ไม่เหมือนหรอกลูก
ตั้งชื่อมันว่าเบ้ไหม
อืม ชื่อว่าอะไรนะ
เบ้
เบ้มันก็เป็นเสียงงัวร้อง
อะไรอยู่ ก็ดูคิดชื่อได้ว่าเบ้นี่ ไม่งั้นจะตั้งชื่อว่าบี้เหรอ
อืม เห็นไหม
จะตั้งชื่อว่าเบหรือบี้กันแน่
ใกล้แล้ว แสดงว่ามันใกล้แล้วล่ะป้า
แม่จ๋าหนูให้แม่เลือก
เนาะมัน ย่อนแล้วแม่นบ่
แม่ แม่เอา
นมย่อนแล้วแม่นบ่
แม่จ๋า แม่ แม่ใจร้าย แม่ แม่ แม่
ถ้ามันไข่เนี่ยมันใกล้ออกแม่นบ่ แต่ว่าอันนี้มันแค่ย่อนแม่นบ่
แม่
อ๋อ ก็มันวันที่ 1 เมษามันอีก 10 กว่ามื้อ ถ้ามันไข่นี่ก็อาทิตย์เดียวแม่นบ่ อาทิตย์เดียว เออ นี่มันอีก 10 กว่ามื้อ จ๋า
แม่
งัวถ้ามันบ่ออกก่อนมันก็ออกหลังแม่นบ่
แม่จะเอาชื่อไหน เบหรือบี้
บางเทื่อก็เลื่อนเป็น เออ บางโตก็เป็นเดือนก็มี
แม่หนูให้แม่เลือก แม่จะเอาชื่อไหน เบ บี้อะ
<laughs> แม่มันชื่อบี้นะ ลูกจะมาชื่อบี้ บี้
เบล่ะ
วันที่ตั้งชื่อให้บักเถิกน้อย ถามป้าอำ ป้าอำเรียกว่าไง
บี้ล่ะ
บี้แม่
เบล่ะ ตั้งชื่อมันว่าเบ
อันมันให้ลูกกินนมแล้วเศร้า โอ้ย มันสิให้กินจั่งใดเนาะ มันติดแล้ว
ตั้งชื่อมันว่าเบล่ะ